1 ถ้ายังไม่มีออเดอร์นะครับ 2 ถ้ายังเป็นร้านใหม่ 3 ถ้ายังอยากเพิ่มยอดขายในช่วงสิ้นปีนะครับ ผมแนะนำเลยครับ คูปองส่วนลด ShopeeFood ครับ สำหรับคูปองส่วนลด ShopeeFood นะครับ จะช่วยให้กับทางร้านค้าเพิ่มการมองเห็นนะครับ ช่วยเพิ่มยอดขายด้วยนะครับ ซึ่งคนที่สามารถซื้อไปกินเนี่ยเอามาใช้ส่วนลดตรงนี้นะครับ ลดค่าอาหารจะได้ซื้ออาหารในราคาที่ถูกยิ่งขึ้น หลาย ๆ แบรนด์นะครับก็ทำการตลาดนะครับ ในส่วนของ ShopeeFood ก็เช่นกันนะครับ ในการตลาดตรงนี้เนี่ยจะช่วยหน้าร้านนะครับสำหรับยอดขายต่างๆเนี่ยให้มีความแตกต่างในการเล่นโปรโมชั่นต่างๆด้วยครับ สำหรับ ShopeeFood นะครับจะมีส่วนลดนะครับคูปองอยู่ 2 แบบนะครับ ก็จะเป็นส่วนลดค่าอาหารนะครับ แล้วก็ส่วนลดส่งฟรีนะครับ ซึ่ง 2 อย่างนี้จะแตกต่างกันตรงที่อย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นส่วนลดค่าอาหารอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนส่งฟรีเนี่ยทางร้านเนี่ยสามารถเอามาสมนาคุณนะครับสำหรับลูกค้าที่ร้านที่สั่งในราคาสูงๆ เพื่อให้เขาเนี่ย ลดค่าส่งไปด้วยนั่นเองครับ เรื่องของส่วนลดนะครับ อันนี้ทางร้านเนี่ยอยากจะให้ดูก่อนว่าราคาอาหารของทางร้านเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งทางที่ลูกค้าเนี่ยสมัครเข้ามากับเรานะครับ จะช่วยเพิ่มการมองเห็นสร้างยอดขายให้กับทางร้านนะครับ ซึ่งเมนูต่างๆของทางร้านเนี่ยถ้าอยู่ในระดับที่ 70 80 90 เนี่ยก็สามารถทำให้ลูกค้าที่สั่ง 1 ชิ้นนะครับ เพิ่มการมองเห็นมากขึ้นนะครับกับออเดอร์ปกติ แต่ในการกลับกันนะครับ ถ้าทางลูกค้าเนี่ยสั่งมากกว่า 2 ออเดอร์นะครับ เราก็สมนาคุณให้กับทางเขานะครับ ให้ได้ส่วนลด ซึ่งตรงนี้แหละครับ ผมคิดว่าเป็นการตลาดสำหรับการแข่งขันสำหรับ Delivery Platform นั่นเองครับ
สำหรับร้านค้า ShopeeFood นะครับ 1 ถ้ายังไม่มีออเดอร์นะครับ 2 ถ้ายังเป็นร้านใหม่ 3 ถ้ายังอยากเพิ่มยอดขายในช่วงสิ้นปีนะครับ ผมแนะนำเลยครับ คูปองส่วนลด ShopeeFood ครับ